ผมว่านักวิ่งหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอกับ moment แบบนี้นะครับ คือวิ่งอยู่ดีๆ ก็รู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมา แล้วในหัวก็เต็มไปด้วยคำถามเลยว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วเราควรจะทำยังไงต่อไปดี เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาดูกัน 4 เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มจาก 5 อาการเจ็บยอดฮิตที่เจอกันบ่อยๆ แล้วไปดูกันว่าต้นตอมันมาจากไหน จากนั้นมาเรียนรู้วิธีแยกแยะระหว่างอาการบาดเจ็บจริง ๆ กับอาการล้าธรรมดาธรรมดา และสุดท้ายเราจะมาสรุปกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราวิ่งได้ดีขึ้นครับ เรามาทำความรู้จักกับ 5 อาการบาดเจ็บที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนผู้ต้องสงสัยหลักที่นักวิ่งส่วนใหญ่มักจะวนเวียนมาเจอกันอยู่เรื่อยๆครับ ที่เจอบ่อยมากๆก็คือ runner's knee ครับ หรือถ้าเรียกชื่อแบบทางการแพทย์หน่อยก็คือภาวะกระดูกอ่อนข้อเข่าอักเสบ ซึ่งอาการปวดเนี่ยมันจะอยู่รอบๆ ลูกสะบ้าเป็นหลักเลยครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น runner's knee ลองสังเกตอาการเหล่านี้ดูนะครับ อย่างเช่น มันจะปวดมากขึ้นเวลาวิ่งขึ้นลงทางชัน หรือบางทีแค่นั่งนานๆ ลุกขึ้นมาก็รู้สึกไม่สบายเข่าแล้วครับ บางคนอาจจะมีเสียงคลิกๆ ในเข่าเวลาเดินด้วย ส่วนสาเหตุก็มีได้หลายอย่างครับ ตั้งแต่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงไปจนถึงลักษณะเท้าของเราเอง Plantar fasciitis หรือที่คนไทยเราเรียกกันติดปากว่ารองช้ำนั่นเองครับ ลักษณะเด่นของมันเลยก็คือ อาการเจ็บแปลบๆจี๊ดๆที่บริเวณส้นเท้าครับ จุดสังเกตที่สำคัญมากๆของอาการนี้เลยก็คือ มันมักจะเจ็บที่สุดตอนก้าวแรกของวันครับ คือพอตื่นนอนแล้วลุกจากเตียงปุ๊บ ก้าวแรกที่เหยียบพื้นเนี่ยแหละครับ จะเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลย แต่พอได้เดินไปสักพัก อาการก็จะค่อยๆ ดีขึ้นนิดหน่อยครับ IT band syndrome หรือ ITBS ครับ อาการนี้จะส่งผลกระทบต่อแถบเอ็นยาวๆ ที่พาดอยู่ด้านนอกของต้นขา ตั้งแต่สะโพกลงไปถึงเข่าเลยครับ มันเกิดจากอะไร ก็คือเกิดจากการเสียดสีซ้ำๆของเอ็นเส้นนี้กับกระดูกครับ ยิ่งเราวิ่งนานๆ วิ่งขึ้นลงทางชันบ่อยๆ หรือวิ่งบนพื้นแข็งๆ ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดการอักเสบตรงนี้ได้ง่ายขึ้นครับ Shin splints หรือกล้ามเนื้อหน้าแข้งอักเสบครับ อาการปวดของมันจะค่อนข้างชัดเจนเลย คือจะปวดตื้อๆ ตลอดแนวกระดูกหน้าแข้งด้านในของเราเนี่ยแหละครับ ทีนี้ลองมาเช็คกันดูครับว่าสาเหตุมันมาจากอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่มักจะมาจากการที่เราเพิ่มระยะทางวิ่งเร็วเกินไป หรืออาจจะเป็นที่รองเท้าเก่าเกินไปแล้วก็ได้ครับ รวมถึงการวิ่งบนพื้นแข็งๆ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกัน และสุดท้ายใน list 5 อาการยอดฮิตของเรานะครับ ก็คือ Achilles tendinitis หรือเอ็นร้อยหวายอักเสบครับ ซึ่งก็คือการอักเสบของเอ็นเส้นใหญ่ที่เชื่อมระหว่างกล้ามเนื้อน่องกับส้นเท้าของเรานั่นเอง ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะสาเหตุหลักๆ เนี่ยมาจากการเตรียมตัวไม่ดีพอครับ โดยเฉพาะการขาดความยืดหยุ่น หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนวิ่งที่ไม่เพียงพอ ซึ่งมันทำให้เอ็นร้อยหวายของเราเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ง่ายมากๆเลยครับ ในตารางนี้จะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับว่า สาเหตุส่วนใหญ่มันก็วนๆอยู่ไม่กี่เรื่องนี่แหละครับ อย่างแรกเลยคือการหักโหมเร็วเกินไป ทางแก้ก็ง่ายๆเลยครับ ค่อยๆ เพิ่มระยะทางทีละนิด หรืออุปกรณ์อย่างรองเท้าวิ่งที่เก่าเกินไปก็มีผลนะครับ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของความยืดหยุ่น และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับ นี่เป็นคำถามที่ผมเชื่อว่านักวิ่งทุกคนต้องเคยถามตัวเองแน่นอน ไอ้ที่เจ็บอยู่เนี่ยมันคือเจ็บแบบต้องพัก หรือแค่ปวดเมื่อยธรรมดาธรรมดาจากการซ้อมหนักกันแน่ การแยกแยะ 2 อย่างนี้ออกจากกันได้สำคัญมากๆเลยนะครับ เรามาลองเทียบกันเห็นชัดๆ เลยดีกว่าครับ ระหว่าง DOMS หรืออาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายกับอาการบาดเจ็บจริง ๆ ถ้าเป็น DOMS เนี่ยมันจะเป็นอาการปวดเมื่อยทั่วๆไปครับ แล้วจะมาหลังออกกำลังกายไปแล้วประมาณวันหนึ่ง แต่ถ้าเป็นอาการบาดเจ็บมันมักจะเจ็บแบบแหลมๆ จี๊ดๆเฉพาะจุด แล้วก็เจ็บทันทีตอนวิ่งเลย และที่สำคัญคือถ้าเป็น DOMS เนี่ยไม่กี่วันมันก็จะหายไปเอง แต่ถ้าบาดเจ็บมันจะไม่หาย แถมอาจจะแย่ลงเรื่อยๆด้วยครับ ย้ำอีกทีนะครับว่า DOMS เนี่ยมันคือเรื่องดีนะ เป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อของเรากำลังซ่อมแซม และพัฒนาให้แข็งแรงขึ้น และที่สำคัญไม่ได้เกี่ยวกับกรดแลคติกเลยครับ อันนี้เป็นความเชื่อผิดๆที่ได้ยินกันบ่อยมาก แล้วกรดแลคติกคืออะไรล่ะ มันคือไอความรู้สึกแสบๆร้อนๆที่กล้ามเนื้อตอนที่เรากำลังวิ่งอยู่นั่นแหละครับ มันเป็นอาการล้าชั่วคราวที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายเราใช้พลังงานหนักๆจนออกซิเจนไปเลี้ยงไม่ทันเฉยๆครับ ส่วนอาการชนกำแพงนี่คนละเรื่องเลยครับ อันเนี้ยไม่ใช่แค่อาการล้า แต่มันคือสภาวะที่พลังงานในร่างกายหมดเกลี้ยงเลย ลองนึกภาพรถยนต์น้ำมันหมดกลางทางดูครับ นั่นแหละครับ อาการเดียวกันเลย คือมันไปต่อไม่ไหวแล้วจริง ๆ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ากุญแจสำคัญที่จะทำให้เราวิ่งได้อย่างฉลาด ปลอดภัย มันมีอะไรบ้าง ง่ายๆเลยครับ มีแค่ 5 ข้อนี้เท่านั้นเองที่เราต้องจำให้ขึ้นใจ 1 คือ ค่อยๆ เพิ่มความหนักอย่าใจร้อน 2 คือเช็คอุปกรณ์โดยเฉพาะรองเท้า 3 คือเปลี่ยนที่วิ่งบ้างอย่าวิ่งแต่บนถนนคอนกรีต 4 คือ ต้องยืดเหยียดและ weight training เสริมด้วย และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองให้เป็นครับ การที่เราใส่ใจกับสัญญาณเตือนเล็กๆ น้อยๆ ที่ร่างกายส่งมา มันคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะป้องกันไม่ให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นอาการบาดเจ็บใหญ่ๆ ที่ต้องพักยาวครับ